สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาเป็นทรัพยากรที่ยุติธรรมที่สุดบนโลกใบนี้นะฮะ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน แต่สิ่งที่จะทำให้เราแตกต่างนั่นก็คือ การเลือกใช้มัน ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีเวลามากกว่าคนอื่นเลย แต่พวกเขามีวิธีจัดการเวลาที่ชาญฉลาด ผมจึงอยากให้คุณลองมองเวลาเป็นเพื่อนที่ต้องเรียนรู้ จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วคุณจะพบว่าความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เรามาดู 10 เคล็ดลับในการบริหารเวลานะฮะ 1. รู้เป้าหมายของคุณนะครับ เริ่มต้นด้วยทุกวันนะฮะ ถามตัวเองว่าวันนี้คุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเปรียบเสมือนการวางแผนที่แม่นยำ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผู้เขียนชื่อดังเนี่ยตั้งเป้าว่าจะเขียนวันละ 2 หน้าทุกๆวัน ผลลัพธ์คือ 3 เดือนเขาจะมีต้นฉบับของหนังสือ 1 เล่ม 2 นะครับ ใช้เวลาในตอนเช้าให้คุ้มค่า เช้าวันจันทร์ผมเคยเสียเวลากับโซเชียลมีเดีย แต่เมื่อเปลี่ยนมาจัดการงานสำคัญในช่วงเช้าก่อน ทั้งวันผมจะเปลี่ยนไปงานเสร็จเร็วและรู้สึกดีขึ้นทันที 3. ใช้กฎ 80-20 เคยไหมครับที่ทำงานทุกอย่างพร้อมกัน แต่กลับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาไม่คุ้มค่า ลองเปลี่ยนมาใช้กฎนี้ดูครับ มุ่งเน้นไปที่ 20% ของงาน ที่จะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ถึง 80% ก่อนนะ แล้วจะเห็นความแตกต่าง 4. วางแผนด้วย To Do List การเขียน To Do List นะครับทำให้ ทุกๆวันเนี่ยดูชัดเจนแล้วก็ควบคุมได้ดีกว่าเดิม ตัวอย่างคือการเขียนงาน 3 สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ต้องทำในวันนั้น และค่อยจัดการงานเล็กที่เหลือหลังจากทำงานที่สำคัญ 3 ชิ้นนั้นเสร็จนะฮะ 5. ใช้เวลาพักให้เป็นการหยุดพักแบบ Pomodoro นะฮะ เทคนิค คือทำงาน 25 นาทีแล้วหยุดพัก 5 นาที ผมใช้วิธีนี้ช่วงที่ต้องเขียนบทความยาวๆ และผลลัพธ์ดีนะฮะ ก็คือสมองผ่อนคลายงานเสร็จเร็วขึ้น 6. บอกลาการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ งานจะมีประสิทธิภาพเมื่อเราจดจ่อแค่สิ่งเดียว จงทำทีละอย่าง เช่น ตอบอีเมล ก่อนแล้วค่อยไปประชุม งานที่ออกมาจะดีมากขึ้นนะครับ 7. ตัดสิ่งรบกวน บางครั้งสิ่งเล็กน้อยเช่นการแจ้งเตือนมือถือนะครับ ก็จะรบกวนเวลาที่สำคัญ ลองปิดเสียงแจ้งเตือนแล้วก็จัดโต๊ะให้โล่ง คุณจะรู้สึกว่ามีสมาธิดีขึ้นในวันนั้นนะครับ 8. วางตารางลำดับความสำคัญ ตารางนี้ช่วยจัดลำดับว่างานไหนสำคัญและเร่งด่วน คุณจะไม่เสียเวลากับงานที่ไม่มีค่าอีกต่อไป 9. ครับ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ วันหนึ่งผมลองปฏิเสธคำขอเล็กๆนะครับ ที่ไม่สำคัญ เพื่อให้มีเวลากับงานใหญ่ ผลคืองานเสร็จเร็วขึ้นและเครียดน้อยลง 10. ทบทวนผลงานแต่ละวัน จบวันด้วยการถามตัวเองว่าวันนี้เราเสียเวลาตรงไหน มีวิธีช่วยให้คุณปรับปรุงได้ในวันพรุ่งนี้อย่างไร บทสรุปนะฮะ ทุกวินาทีในวันนี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ และการบริหารเวลาที่ดีคือการลงทุนกับตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในวันแรกๆ แต่เริ่มต้นฝึกตั้งแต่วันนี้จะทำให้คุณเป็นเจ้าของชีวิตคุณในอนาคตนะฮะ อย่าปล่อยให้เวลาควบคุมคุณ แต่จงเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง นี่คือชีวิตของคุณ เลือกใช้มันให้ดีที่สุดครับ